บ้านเมืองเรานะครับนับตั้งแต่คุณทักษิณเหยียบ ย่าง เท้ากลับประเทศไทย สถานการณ์นะครับผมเรียนว่าความแตกแยกที่อึมครึมและซ่อนเร้นอยู่ในสังคมเนี่ย หนักหน่วง และลึกกว่าเดิม เพราะมันมีตัวแปรใหม่ที่เกิดขึ้น คือกลุ่มคณะสามนิ้ว พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้า ดังที่ได้เรียนมาตลอดเลยครับว่า ทักษิณชินวัตรเล่นเกมสองหน้า ทั้งกับ พลเอกประยุทธ์ในขณะนั้นทั้งกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคิดว่าตัวเองเป็นตัว control อำนาจจึงทำให้ทักษิณเนี่ย เหิมเกริม ย้ำเลยเหิมเกริม เหมือนเดิม ไม่สำนึกไม่แคร์ใครแม้แต่ กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมไม่ได้กล่าวหา นะครับแต่มันมีหลักฐานที่ยืนยันได้ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับบรรยากาศ ภาพข่าวที่ทักษิณไปสงกรานต์ที่เชียงใหม่ตามที่ประกาศไว้ล่วงหน้า นะครับ ผู้คนก็ห้อมล้อมนะครับแห่แหนชื่นชมยินดีก็ว่ากันไป นะครับ แต่ ท่านผู้ชมครับ ตอนที่ทักษิณนะครับ ไปพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ แล้วไปประกาศว่า ปีหน้า จะควงคู่กับยิ่งลักษณ์ชินวัตร มา ร่วม สงกรานต์ที่เชียงใหม่ โอ้โห กล้า กล้าเหลือเกินครับท่านผู้ชมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยครับมาจากการที่นักข่าวไปถามว่า เป็นไงมาสงกรานต์เชียงใหม่เนี่ยคิดถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่ นะ ทักษิณก็บอกว่า นายกปูอวยพรสงกรานต์ก่อนที่ผมจะเดินทางมาเชียงใหม่ ก็เลยบอกเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกันสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสมาทำบุญ ท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะ ทักษิณพูดเองนะครับแต่ประเด็น ที่ผมเรียนว่ามันเป็น คำพูดที่คนอื่นฟังดูเหมือนว่า จะผ่านเลยไป แต่มันมี เนื้อหาสาระที่ลึกซึ้ง นะและแสดงออกถึงอุปนิสัยและ สันดานอันเหิมเกริมของทักษิณ ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้ว นางสาวยิ่งลักษณ์จะกลับมาอย่างไร ทักษิณบอกว่าช่องทางไหนไม่ทราบเอาความตั้งใจก่อน และในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของตน ของตนเขายัดให้เยอะ ของนางสาวยิ่งลักษณ์มีแค่อันเดียว เมื่อกี้ผมเน้นเสียงว่า ของตนเขายัดให้เยอะคำถาม ที่ผมอยากจะถามกลับคุณทักษิณและอยากให้ประชาชนช่วยกันถามกลับ เขาน่ะใคร เขานะใคร ที่ยัด ให้เยอะ ยัดอะไรยัดคดีเหรอ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เรามาดูข้อเท็จจริงกัน นะ ข้อเท็จจริงแรกที่ผมว่าเราจะต้องมาดูรายละเอียดกันได้ชัด ก็คือพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยลดโทษ ให้กับทักษิณชินวัตร ย้ำนะตอนนั้น คนที่เดินเรื่องให้ทั้งหมด คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเป็นผู้ลงนาม สนองพระบรมราชโองการ ประเด็นเป็นสาระสำคัญที่ผมจะขยาย ให้ท่านผู้ชม ได้ ดูกันอย่างละเอียดนะครับว่าทักษิณเนี่ยโดนคดีทั้งสิ้นเนี่ยสามคดี ตรงนี้เนี่ยเอารวมๆก่อนสามคดีเนี่ย ถูกจำคุกไป แปดปี รับโทษมาแล้วสิบวันความหมายรับโทษไปแล้วสิบวันก็กลับมาเมืองไทยนะ แต่ความจริงก็คือ ไม่ได้ไปติดคุกละปั๊บก็ออกมานอนโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เลยเนี่ยนะ เนื้อหาที่เราจะต้องมาดูกันเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ความว่า ความว่าเนี่ยแปลว่าอะไรความว่าก็คือความที่ทักษิณชินวัตร นะ ทำเรื่อง เสนอขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับ อ่ะเรามาดูเนื้อหาความว่า เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว อ่าสิ่งที่ผมจะเน้น ต่อไปนี้ ก็คือเนื้อหาที่ทักษิณขอไปพระราชทาน อภัยโทษเอง หนึ่ง ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมหนึ่งนี่ผมใส่ไปเองนะครับเพื่อเห็นชัดๆสอง ยอมรับผิดในการกระทำสามมีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา เป็นประเด็นที่สี่ ขณะนี้ อายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้ชำนาญนั้น นี่คือสิ่งที่ทักษิณเขียนไปขอ นะ เพราะในเนื้อหาในพระราชกฤษฎีกาเนี่ย ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับ มันจะมีเนื้อหาว่า ซึ่ง ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา ชัดไหมครับ ท่านผู้ชมตัวเองเขียนไปเอง เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลพิพากษา ให้ลงโทษจำคุกเนี่ยนะ หนึ่ง ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมสองยอมรับผิดในการกระทำสามมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ผมถามทักษิณกลับถามท่านผู้ชมว่าทักษิณรู้สึกและสำนึกอย่างนี้จริงหรือเปล่าครับและเพื่อตอกย้ำนะครับ ว่าอย่าลืม ทักษิณใช้อำนาจหน้าที่นะ ทุจริตเอารัฐเอาเปรียบประเทศชาติ และ ถูกศาลฎีกา แผนกคดีอาญานักการเมือง ยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้าน ไม่ต้องลงรายละเอียดกัน แต่ มันชัดเจน ว่านี่คือพฤติกรรมของทักษิณเมื่อตอนมีอำนาจอยู่ นะครับ ใช้อำนาจตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีเอื้อกับธุรกิจ ของตัวเอง นี่คือความจริงของทักษิณชินวัตรเขาไม่เคยสำนึก ไม่เคยรู้สึกตามที่เขาเขียน ไปขอพระราชทานอภัยโทษหรอกครับ เท่ากับสิ่งที่เขียนไปเนี่ยนะครับโกหกหลอกลวง ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ ทีนี้ เรามาดูความเหิมเกริม ซึ่ง ถ้าเราลงสู่เนื้อหารายละเอียดเนี่ย ทักษิณบอกว่า จะพายิ่งลักษณ์ มาสงกรานต์ที่เชียงใหม่ด้วยปีหน้าในรายละเอียดการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นเนี่ยนะครับ ทักษิณย้ำว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาในเดือน ตุลาคมปีนี้ ประมาณการได้ด้วยนะครับ ตุลาคมปีนี้ อ่ะ เราต้องกลับมาดูไทม์ไลน์ ว่าระหว่างตุลาคม ไปถึง เมษา โอ้ดูระยะเวลามัน เป็นไปเหมือนกับที่ทักษิณ เดินล่วงหน้ามาก่อนเลย แปลว่าอะไรครับท่านผู้ชมนับดูตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาหกเดือน ตรงกับอะไรครับก็ตรงกับเวลาที่ทักษิณ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ หกเดือน แล้วได้รับการพักโทษออกมาเฉิดฉาย ไปงานสงกรานต์ไปตรวจราชการไปวางท่าเหิมเกริมอะไรของตัวเองก็ว่าไปเวลามันเป็นเวลาเดียวกันนายพิชิตชื่นบานนะครับ ทนาย ประจำตระกูลนี้ นะ ซึ่งมีข่าวว่าจะรับการปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรี ครั้งก่อนเนี่ยติดขัดติดค้าง นะเรื่องคุณสมบัติอยู่เที่ยวนี้จะไปรอดหรือไม่ก็ตามแต่ออกมาย้ำเรื่องนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าถ้ากลับมานางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะเดินไปตามกระบวนการปกติแปลว่าอะไร นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ คดีที่โดนเนี่ย มันไม่ได้มีใครยัดหรอกครับโดนไปห้าปี ย้ำนะไม่ได้ทุจริตจำนำข้าวนะแต่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี รู้อยู่แล้วว่าเขาทำรัฐมนตรีทำข้าราชการทำตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจที่จะยับยั้งได้ไม่ยับยั้ง การที่ไม่ยับยั้ง มีความผิด คำถาม เมื่อเราดูไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วผมย้ำว่าทักษิณเหิมเกริมเนี่ยครับท่านผู้ชม แปลว่าอะไร แปลว่าที่ทักษิณนะครับ ได้ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอยู่หกเดือนโดยประชาชนคนไทยที่รัก ความเป็นธรรมและต้องการความเท่าเทียมยกเว้นพวกก้าวไกลที่ออกมากระเซ็นกระสายหรือหัวหน้าพ่อใหญ่แบบธนาธรจุงรุ่งเรืองกิจไม่ออกมาพูดเนี่ย เพราะ กระทรวงยุติธรรมจัดให้ โรงพยาบาลตำรวจจัดให้ แล้วได้ลดโทษ แต่ ที่ได้กระทำอย่างนี้ได้เพราะได้รับพระราชทานอภัย ลดโทษ จากแปดปีคือเจ็ดปีกว่าๆลดไปสิบวันเนี่ย เหลือหนึ่งปีได้รับพระราชทานอภัยลดโทษโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ลงนามสนอง พระบรมราชโองการ ผมถามนี้ทักษิณไปคิดแทนพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไร เหิมเกริมไหมครับ ยิ่งลักษณ์มาตามปกติ และจะได้รับพระราชทานอภัย ลดโทษไหม ไม่มีใครรู้ เป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล้ามาพูดล่วงหน้าได้อย่างไร